ชมการจัดแพ็คจัดเตรียมกระเป๋าให้คุณสามีไปทำงานต่างประเทศนะคะ กระเป๋าใบนี้ขนาด ยี่สิบแปด นิ้วเนาะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยค่ะก็จะเป็นอุปกรณ์ชุดเสื้อผ้าของใช้ที่จำเป็นที่เราเตรียมไปใช้ที่ต่างประเทศนะคะ เอาอะไรไปก็ได้เนาะแต่ห้ามนำสิ่งต้องห้ามของประเทศเขาเข้าไปนะคะ ขนาดกระเป๋าที่บริษัทเขาแจ้งมาขนาดเท่าไหร่ก็ได้แต่น้ำหนักกระเป๋าห้ามเกิน ยี่สิบสาม กิโลเนาะโหลดเครื่อง ยี่สิบสาม กิโลแล้วก็ขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องก็เป็นกระเป๋าใบเล็กนะคะ ความจุก็ไม่เกิน เจ็ด กิโลเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราอยากจะเตรียมอะไรไปก็ได้ตามที่เราต้องการ แต่ให้ดูที่น้ำหนักกระเป๋าว่ามันจะเกินไหม ถ้าเกินเราจะโดนค่าปรับนะคะ ถ้าไม่อยากโดนค่าปรับเราก็ต้องไปเลือกออกทีหลังก็เสียดายของเนาะ พวกนี้ก็จะเป็นชุดยารักษาโรค สามเซตเลยชุดยารักษาโรคก็จะมีเสื้อผ้ากางเกงชุดทำงานเสื้อแขนยาวเสื้อแขนสั้นก็ว่าไป ถัดมาก็จะเป็นแมสแมสนะคะก็เตรียมไปด้วย มีถุงมือถุงเท้าถุงเท้าแล้วก็ยกแพ็คโหลนึงแล้วก็เป็นถุงเท้าข้อยาวด้วยโหลนึงข้อสั้นอีกหกหกคู่ มีถุงมือสองคู่ แล้วก็ กางเกงในชั้นในเรากางเกงกางเกงจะเป็นกางเกงทำงานกางเกงใส่นอนกางเกงใส่ไปธุระเราก็แล้วแต่เราเสื้อแขนยาวนะคะจะเอาหนาเอาบางหรือยังไงก็ตามที่เราพึงพอใจ ก็ขึ้นอยู่กับประเทศที่เราไปว่าจะมีความหนาวมากน้อยแค่ไหน สมุดโน้ตตัวนี้ก็เอาไป แค่ชั่วคราวเดี๋ยวไปซื้อใหม่อันนี้ก็จะเป็นชุดหม้อไว้บรรจุอาหารเก็บได้นะคะ เอาไปก่อนมีมีก็เลยให้ไปเนาะถ้าใครไม่มีไม่ได้เตรียมก็ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะพอดีมีอยู่แล้วก็มาม่ามาม่าก็ไว้กินบ้างมีโล่มีปลั๊กไฟมีตัวแปลงไฟ มีเข็มขัดเข็มขัดก็ไว้ใช้เวลาทำงาน ก็จะมีในส่วนของห้องน้ำหรืออุปกรณ์ซักเสื้อผ้าเราก็จะมีพวกผงซักผ้าอ่ะสบู่ใครจะเอาสบู่เหลวสบู่ก้อนก็แล้วแต่ชอบเนาะตัวนี้ก็จะเป็นสบู่ก้อนมีกลิ่นหอมก็คือชอบตัวนี้แป้ง แป้งมีแชมพูมีครีมบำรุงผิว แป้งหอมแป้งเย็นอ่ะก็แล้วแต่เราจะเตรียม มียาสีฟันอ่ะตัวนี้ก็จะเป็น cotton bud แปรงสีฟันยาสีฟันน้ำหอมน้ำหอมครีมอะไรก็ตามแต่ที่เราอยากจะได้จัดไปเลยค่ะ ถัดมาถัดมาก็จะมีทิชชู่ให้ห่อหนึ่งก็ไม่รู้ว่าอยากได้ไหมแต่ก็เตรียมให้ถ้าไปชั่งดูน้ำหนักว่ามันเกินแล้วเราก็ไปคัดเลือกออกได้ มีไม้แขวนไม้แขวนก็จะประมาณยี่สิบ ยี่สิบอัน อันนี้เอาไว้ขึ้นเครื่องนะคะก็เลยไม่ได้จัดรวมกลุ่มเนาะพวกนี้ก็คือเราจะเอาเอาใส่กระเป๋า carry on เหรอเขาเรียกกระเป๋าขึ้นเครื่อง เพราะว่าหลังจากที่วีซ่าผ่าน หลังจากที่วีซ่าผ่านบริษัทเรียกไปก็ต้องไปอยู่กับบริษัทอีกตั้งห้าวันกว่าจะได้บินเพราะฉะนั้นของพวกนี้เอาไว้ใช้ในระหว่างที่ อยู่บริษัทในช่วงอบรมหรือเขาทำอะไรก็ไม่รู้อะแต่ อีกห้าวันถึงจะได้บินนะคะตัวนี้ก็จะเป็นไม้แขวนเหมือนกันข้อดีคือมันสามารถแขวนเสื้อผ้าหลายตัวซ้อนกันได้จะแขวนพวกกางเกงในพวกถุงเท้าพวกกางเกงขายาวได้หมดนะคะ ก็สะดวกก็สะดวกดี จัดไหน นี่เราจัดให้เขาหมดเลยเจ้าตัวรอบินไปทำงานอย่างเดียว ทีนี้มาลุ้นกันว่าน้ำหนักจะเกินกระเป๋าไหมถ้าน้ำหนักไม่เกินก็โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะของเยอะมากเหลือผ้าห่มเหลือหมอนอ่ะแล้วก็มีเสื้อ เสื้ออ่ายืดเสื้อโปโลเสื้อยืดกางเกงอีกไม่กี่ตัวเนาะอาจจะจัดใส่กระเป๋า carry on ไปเพราะกลุ่มนั้น กลุ่มนั้นก็คือเอาไว้ใช้ในระหว่างที่อยู่ออฟฟิศยังไม่ได้ไปขึ้นเครื่องยังไม่